รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
วุฒิศักดิ์คลินิก
และวันนี้นะคะแหวนก็อยู่กับผู้เชี่ยวชาญด้านศัลยกรรมพยากรณ์โดยเฉพาะเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นคุณผู้หญิงหรือคุณผู้ชายท่านไหนนะคะ ที่กำลังมีแผนการอยากจะไปเติมนู่นเติมนี่ทำนี่ทำนั่นกับใบหน้า ต้องตั้งใจฟังกันให้ดีๆ เพราะว่าไม่งั้นนะคะ ชีวิตคุณอาจจะเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมืออย่างไม่คาดคิดเลยทีเดียว วันนี้นะคะ ต้องขอต้อนรับอาจารย์แม็กครูโหรสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
อาจารย์งั้นถามก่อนเลยดีกว่าว่าศัลยกรรมพยากรณ์นี่จริง ๆ แล้วหมายถึงอะไรคะอาจารย์
ที่จริงในส่วนของวิชาศัลยกรรมเนี่ยนะฮะก็เข้าโยงใยเกี่ยวกับว่าวิชาที่เรียกว่านรลักษศาสตร์
นรลักษศาสตร์
ใช่ครับนะฮะมันไม่ได้หมายความเกี่ยวกับเรื่องโครงหน้าอย่างเดียว
อืม
มันหมายความถึงลักษณะของตัวท่วงท่าการเดินร่างกายด้วย
ค่ะ อ๋อทุกอย่างเลยไม่ใช่แค่ใบหน้าอย่างเดียว
ทุกอย่าง ใช่ครับที่จริงในส่วนของเรื่องศัลยกรรมเนี่ยมันเกี่ยวผูกพันกับเรื่องร่างกายมาค่อนข้างจะนานแล้วมันไม่ได้เพียงแต่บอกว่ารูปร่าง มันจะบอกถึงว่าในส่วนของตัวหน้าตาแล้วก็เพื่อให้สอดคล้องกับรูปร่างของเรา
ค่ะ
นะครับเช่นการดูดไขมันออกจุดตรงนั้นตรงนี้
อืม
นะฮะการเสริมกล้ามเนื้อบริเวณส่วนนั้นส่วนนี้นะฮะ
ค่ะ
มันจะโยงใยถึงเกี่ยวกับเรื่องโครงหน้าของเราด้วย ในส่วนการทำศัลยกรรมพยากรณ์เนี่ยนะหรือทำศัลยกรรมเนี่ยถามว่ามีผลไหม
ค่ะ
มีผล
แล้วอย่างนี้เนี่ยจะดูได้ยังไงคะว่าเราควรจะเปลี่ยนตอนไหนเปลี่ยนส่วนไหนมีหลักการดูแบบคร่าวๆไหมคะอาจารย์
ในส่วนของตัวหลักการคร่าวๆในเบื้องต้นเนี่ยเราจะเรียกว่าโครงสร้างหลัก
ค่ะ
โครงสร้างหลักของดวงมนุษย์จะเหมือนกัน
อืมคือหูตาปากคอจมูกอ๋อค่ะ
ถูกต้องใช่ครับ อันนี้ในส่วนของตัวหน้ามนุษย์เองเนี่ยทุกๆปีโคจรเนี่ยเราจะเอาฐานปีนั้นประกอบด้วยนะครับอย่างชวดฉลูขาลเถาะเนี่ยมันก็หมายถึงดินน้ำลมไฟ
อื
นะครับผนวกกับดวงชะตาของเรา
ม
นะครับถ้าสมมติกรณีที่ปีนี้เองเนี่ยนะครับเป็นปีธาตุไฟสมมติยกตัวอย่างนะครับ
ค่ะ ค่ะ
นะฮะปีนี้เป็นปีธาตุไฟถ้าเราเป็นธาตุน้ำนะฮะมันหมายถึงชงหรือปะทะ
อื มเหรอ
เพราะนั้นการแก้ไขเนินที่เกี่ยวข้องกับธาตุน้ำ
ค่ะ
เช่นเนินพุธ
เนินพุธคือ
เนินศุกร์เนินพุธคือบริเวณโหนกแก้ม
อ๋อตรงนี้
ถูกต้อง
นี่คือเนินพุธแล้วเนินศุกร์คือ
ใช่ครับ เนินศุกร์คือบริเวณปลายจมูก
และอย่างที่อาจารย์ว่าต้องแก้ไขเปลี่ยนเนินพุธกับเนินศุกร์เนี่ยแก้ไขในที่นี้นี่คือยังไงคะอาจารย์ว่าต้องเฉดจมูกมากขึ้นหรือต้องไปทำจมูกหรือต้องไปแบบว่าทำอะไรกับใบหน้าเอ่ย
ครับดวงของมนุษย์แต่ละคนไม่เหมือนกันก็เกิดในกรณีที่ว่าเนินพุธของเราเนี่ยมีปัญหาโดยเฉพาะปีนี้นะครับเพราะฉะนั้นในส่วนของเนินที่มีปัญหาเราก็ทำให้มันดูดีขึ้น
ค่ะ อื
นะครับดูเด่นให้มันมีพลังแข็งในตัวของมันออกมา
ม เขาว่ากันว่าปีชงเนี่ยก็คือแบบต้องมีการเปลี่ยนแปลงอย่างแหวนปีชวดเขาบอกจะไม่สบายเลือดตกยางออกสมมุติอยากกรีดตาสามารถทำได้มันจะช่วยแก้ชงจริงหรือเปล่าคะอาจารย์
ตัวดาวจรโครงหน้าของคุณแหวนเองเนี่ยนะครับปีนี้บริเวณรอบตาทั้งหมดเขาเรียกว่าดาวจันทร์
ค่ะ ดาวจันทร์
แล้วดาวจันทร์ของคุณแหวนเขาเรียกว่ามหาอุด
อุ้ยก็รวยเสียอาจารย์มหาอุดได้ยินว่ามันแปลว่าเงินทอง
ใช่แต่ถ้าเกิดเราไปยุ่งกับมันปีนี้
เงินหาย
เราจะเสียทรัพย์แทน
ว้าย ไม่ทำแล้วอยู่กันตีๆอย่างเงี้ยตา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 ย
นะครับ
นี่อุตส่าห์แบบกะมาแบบนี่ไม่ได้แปะติ๊กเกอร์ตาสองชั้นนะคะนึกว่าอาจารย์จะแบบว่าทำได้ปีนี้แก้ชงก็คือสรุปแล้วก็คือปล่อยไว้ก่อนดีกว่า
เพราะว่าในส่วนของโครงสร้างเดิมของคุณแหวนเนี่ยตัวเนินจันทร์เนี่ยเนินจันทร์คือบริเวณรอบเปลือกตาหรือเปลือกตาทั้งหมดนะครับมันหมายถึงอสังหาริมทรัพย์ด้วย
ไม่ควร ค่ะ โอ้หมายถึงตาเนี่ยเหรอคะปุยปุยอ๋อ
นะครับ ใช่ครับ นะคนที่จะมีบ้านหลังสองหลังสามหลังที่กี่ร้อยไร่อะไรเนี่ยมันจะดูบริเวณตรงนี้
ค่ะ อ๋อ
นะครับโดยเฉพาะในส่วนของปีนี้มันเป็นฐานทรัพย์ ซึ่งเป็นมหาอุดโคจรเข้ามาหา
อืม เป็นดาวจรที่โคจรเข้ามาสู่
ถูกต้อง ท่านี้ถ้าเกิดเข้าไปยุ่งกับมันปะทะกับมันปุ๊บทรัพย์แทนที่เราจะคาดหวังว่าจะได้ขนาดนั้น
ค่ะ
มันจะถูกชะลอหรือแตกออกไปทันที
แล้วอย่างนี้สมมุติว่าใครเกิดพลาดทำไปแล้วอ่ะมันจะมีทางแก้ไขให้กลับมาแบบเป็นเหมือนเดิมอะไรอย่างนี้ได้ไหมเอ่ย
อย่างแรกเราจะดูหลักๆโดยสถิติที่ผมดูมาเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ที่แก้ไขบ่อยมากที่สุด นะครับคือบริเวณจมูก
อืม
เช่นจมูกเนี่ยเราสามารถแก้ไขได้
ก็ยังโอเคค่ะ
นะครับ เช่นการดึงหนังบริเวณส่วนที่มันหย่อน ตรงนั้นเราก็สามารถแก้ไขได้
อืม
นะครับอันนี้เราในส่วนของการทำเนี่ยเราต้องดูถึงต้องมีศัลยกรรมพยากรณ์เข้ามาเพื่อจะวางแผนให้ว่าคุณพอใจในสิ่งที่คุณเป็นอยู่ไหมตัวอย่างง่ายๆคือจมูกเนี่ยเป็นเรื่องง่ายที่สุด
ค่ะ อืม
นะครับบางคนเนี่ยในพื้นดวงเขาบอกว่าดวงดวงนี้ต้องทำจมูกถึง8ครั้ง
<laughs> ตายละ
โครงหน้าบางคนเนี่ยคือจะมีการฉีดโบท็อกซ์หรือร้อยไหมอะไรต่างๆเยอะแยะมาก
ค่ะ
นะครับในพื้นดวงถ้าเกิดมันตกเขาเรียกแก้ไขเป็นมหาอุดแปลว่ามาก เพราะฉะนั้น
อ๋อ
ทั้งปีจะทำอยู่แต่หน้าอย่างเดียวทั้งปีจะเสริมอยู่แต่ร่างกายอย่างเดียวเช่นยกตัวอย่างคุณแหวนง่ายที่สุดคือง่ายที่สุดถ้าเกิดแต่จะเสริมในส่วนเกี่ยวกับเรื่องชื่อเสียงเกียรติยศนะฮะหรือในส่วนของเรื่องทรัพย์เนี่ยนะฮะ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถ้าเกิดตรงนั้นมันดีอยู่แล้วก็อย่าไปเสริมมัน
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งความรู้ที่แหวนนำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้ ก่อนจะแต่งนู่นเสริมนี่ อย่าลืมศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนนะคะ Isuzu Mu X น้ำดื่มช้าง คุณผู้ชมส่วนใหญ่คงเคยได้ยิน หรืออาจจะเห็นด้วยกับความเชื่อที่ว่า การใส่เครื่องประดับที่เป็นนพเก้า อันได้แก่เพชร ทับทิม มรกต บุษราคัม โกเมน มุกดาหาร นิล เพทาย ไพฑูรย์ที่ถูกโฉลกตามวันเกิด หรือการใส่สีเสื้อผ้าที่ถูกโฉลก จะนำโชคลาภหรือความสำเร็จ หรือช่วยให้การงานการค้าราบรื่นยิ่งขึ้น แต่เชื่อไหมคะว่า สีต่างๆ เหล่านี้ที่เราเชื่อว่ามีผลต่อดวงชะตาของมนุษย์ ไม่ได้จำกัดอยู่เพียงแค่อัญมณีที่เป็นเครื่องประดับ หรือสีสันของเสื้อผ้าที่เราสวมใส่เท่านั้น แต่ใครจะไปคิดว่าสีของคอนแทคเลนส์ที่เราใส่กันอยู่ในชีวิตประจำวัน ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่หลาย ๆ คนเชื่อว่ามีผลเช่นเดียวกัน เพื่อให้หายสงสัยกันไปเลย วันนี้แหวนก็ได้ไปสืบเสาะหาข้อมูล จนกระทั่งได้พบกับผู้ที่ศึกษาในศาสตร์ทางด้านนี้มายาวนานหลายปี นี่เลยค่ะ อาจารย์แม็กครูโหน จะมาเป็นผู้ไขข้อข้องใจให้เรา เกี่ยวกับความเชื่อที่ว่า จริงหรือที่สีของคอนแทคเลนส์นั้น ก็มีผลต่อดวงชะตาของผู้ที่สวมใส่ อาจารย์พูดถึงเรื่องตา คือในตาตื่นมาต้องแบบใส่แป้วอะไรอย่างนี้ อย่างนี้ถ้าสมมติเราใส่คอนแทคเลนส์เปลี่ยนสีตาอะไรมันมีผลไหมคะอาจารย์
มีผลครับ
อู้มีผลด้วย
ใช่ครับมีผล
อ๋อ แต่อาจจะผลในระยะที่แค่ตอนช่วงใส่ตอนถอดไม่เกี่ยวหรือว่าก็สามารถเกิดเอฟเฟกต์ได้หมด
ในส่วนของตัวผลที่ว่าเนี่ยมันหมายถึงว่าช่วงปีนั้น
อ
นะครับ
ื
เช่นในส่วนของพื้นฐานดวงของเราเนี่ยมันหมายถึงบ่งบอกเกี่ยวเรื่องสุขภาพ
ม ค่ะ
นะแต่ในส่วนของปีเนี่ยในส่วนของคุณแหวนแหวนเองเนี่ยดาวอาทิตย์เนี่ยนะครับ
ค่ะ
มันจากเรื่องสุขภาพมันแปลไปเรื่องความช่วยเหลือเกี่ยวเรื่องหน้าที่การงานแทน
อ๋อ เพราะว่าดวงมันเปลี่ยนหรือว่าพื้นดวงเปลี่ยน
ใช่ครับ ครับ ตัวดาวจรมันดวงมนุษย์ทุกดวงเนี่ยนะจะเคลื่อนที่ตลอดเวลาแต่พื้นฐานดวงยังคงอยู่อย่างคุณแหวนเองเนี่ยตัวตำแหน่งที่เป็นปัญหาเลย
อ๋อ อืม ค่ะ
นะครับก็คือดาวอาทิตย์ดาวอาทิตย์คืออะไร
ดาวอาทิตย์
ดาวอาทิตย์ก็คือดวงตา ความสดใส
ค่ะ
เวลาเราลืมตาขึ้นตื่นขึ้นมามันเหมือนว่าพระอาทิตย์ขึ้นจากขอบฟ้า
อ่าฮะ
นะครับเพราะนั้นมันต้องสดใสเข้าไว้
ค่ะ
นะครับและที่สำคัญในลักษณะตรงนี้มันจะหมายถึงว่าช่วงเวลานั้น หรือพื้นฐานดวงเรา
ค่ะ
นะครับค่าอาทิตย์ไม่สดใส มันหมายถึงเป็นลางเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพเข้ามาเกี่ยวข้อง
ถ้าสมมติวันหนึงเกิดอยากใส่สีเทาวันหนึงอยากใส่สีน้ำตาลมันก็มีผล
มีผลแน่นอน
โอ้มีผลอย่างนั้นเลยแค่คอนแทคเลนส์นะคะคุณผู้ชมตายละ
นะครับใช่ครับ คราวนี้ผลเกี่ยวเรื่องอะไรศุกร์นี่คือเรื่องความรัก
อื
นะครับ
ม
นะอาทิตย์เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นคู่สมพลกับดาวศุกร์
เพราะฉะนั้นอย่างที่ว่าศุกร์นี่คือจมูก
ถูกต้องครับ
แล้วก็อาทิตย์นี่คือตา
ตา
แล้วก็คือสัมพันธ์กัน
สัมพันธ์กัน
ซึ่งก็คือหมายถึงคู่
ใช่ครับคู่รัก
แบบว่าคู่รักอะไรแบบนี้
ถ้าเลือกสีไม่เหมาะสมสีขัดแย้งความรักก็อาจจะพังพินาศได้
แค่สีคอนแทคเลนส์ทำให้ความรักพังพินาศได้ ถ้าสมมุติวันหนึ่งอุตริใส่สีเขียวขึ้นมาจะแบบผู้ชายแฟนหายไปเลยอะไรอย่างนี้ก็ต้องดูสีอีก
ใช่ครับ ต้องดูฮะใช่
โอ้โหแล้วอย่างนี้สีอะไรที่แบบใครควรหลีกเลี่ยงอะไรมีแนะนำเป็นพิเศษไหมคะอาจารย์
สีที่คุณหลีกเลี่ยงผมเพิ่มเติมไปถึงเสื้อผ้าด้วยนะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวไฮไลท์ในส่วนของหน้าต่างๆก็ตามที
อ๋อ ไฮไลท์หรือสีผมก็เกี่ยวด้วยเช่นกัน
ใช่ครับเกี่ยวด้วย
อ๋อค่ะ
นะปีนี้ต้องระวังสีแดงให้มาก
อ๋อสีแดงต้องระวังสีแดง
สีเฉดแดงต้องระวังให้มาก
เฉดแดงอะไรที่ไปทางแดงเกิดจะแบบทำผมน้ำตาลอมแดงอะไรอย่างนี้ก็ยังไม่ควร
นะครับ ใช่ อย่าให้เด่นมากเกินไปเพราะว่า สีแดงปีนี้มันตกอริ
อื
มันจะทำให้การงานเหนื่อยเพิ่มขึ้นยุ่งยากขึ้น
ม ว้าย ขอถามอาจารย์บ้างดีกว่าว่าในปีนี้ ในปีนักษัตริย์ต่างๆจะชวดฉลูขาลเถาะทั้งหลายแหล่เนี่ยสีอะไรดีต่อปีไหนเป็นพิเศษไหมคะ
ครับสำหรับปีฉลูปีมะเส็งละกาแล้วเป็นปีธาตุดิน
ค่ะ
อย่าเอาลมเข้ามาเกี่ยวข้อง
เพราะมันจะชะล้างหน้าดินไปอ๋อ
ถูกต้อง นะครับขณะเดียวกันลมเนี่ยมันทำลายกำแพง
ไว้
หรือทำลายประตูเมือง
อ๋อซึ่งก็ทำจากดินด้วยเช่นกัน
ถูกต้องนะฮะเพราะนั้นในส่วนของการแก้ไขเราควรจะเสริมในธาตุที่มันส่งเสริมดินก็มีอยู่2ธาตุก็คือธาตุไฟ
อืม
นะครับกับธาตุน้ำด้วยเช่นกัน
อืม
ปีเถาะปีมะแมปีกุลปีนักษัตริย์ชวดเป็นปีธาตุน้ำนะครับเพราะนั้นสิ่งที่จะขวางมันก็คือสีแดงธาตุไฟ
ค่ะ อืม
ปีนักษัตริย์ขานปีมะเมียปีจอก็ถือว่าเป็นดาวธาตุลม นะครับก็สีในส่วนของสีธาตุลมก็คือออกฟ้าฟ้า
ค่ะ
ปีวอก ปีมะโรงเป็นธาตุไฟ
มะโรงอืม อืมค่ะ
นะครับตัวฐานปีของมันคือธาตุไฟเพราะนั้นสิ่งที่เสริมมันเนี่ยนะฮะควรจะเป็นลมกับดิน
ค่ะ
ไม่ควรจะเป็นน้ำเพราะนั้นเฉดสีที่เสริมก็คือตั้งแต่น้ำตาลส้มน้ำตาลไล่ไป
อืม ค่ะ วันนี้ก็ต้องขอบพระคุณนะคะอาจารย์แม็คโครโหนมากเลยนะคะที่มาให้ความรู้ดีๆกับเรานะคะถึงศาสตร์ใหม่ที่หลายๆคนอาจจะยังไม่ทราบแต่ว่าสำคัญกับชีวิตเรามากๆค่ะ